สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ คลิปนี้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลมาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ วัตถุมงคลในวันนี้ครับเป็นพระพิมพ์พรายคู่ หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ บ้านค่าย ระยองครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นคือที่ผมนำเสนออยู่นี้ครับ เป็นพิมพ์ทรงคล้ายๆ กับเป็นสามเหลี่ยมนะครับคล้ายๆพิมพ์นางพญานะครับ แต่ของหลวงปู่ทิมนั้นเป็นลักษณะของพรายคู่นะครับ อยู่ด้านหน้าในพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะลายผ้านะครับ เฉพาะองค์นี้นะครับเป็นลายผ้า แล้วก็จะมีลักษณะของการจารอักขระนะฮะอยู่หลังวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับนะครับ นี่คือวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ พิมพ์พรายคู่นะครับ วัดละหารไร่บ้านค่ายระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ